สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายสิพาล้างเห็ดพี่น้องเห็ดระโงกพี่น้อง ล้างแล้วละสะอาดแล้วแหละ เฮาก็เอามาแพ็คใส่ถุง แล้วก็ไปนึ่งพี่น้อง เอาใส่ถุงแล้วเฮาก็ไปนึ่ง มันเย็นแล้วเฮาก็เอา ใส่ฟรีซไว้พี่น้องไว้กินยามเวลามันบ่มี เฮาอยากกินยามไหนก็เอามาแกงค่ะ ให้มันสุกไว้ นี่ค่ะเฮาเฮาขูดเอาพี่น้องเพราะว่าเห็ดระโงกเป็นเห็ดล้างยาก เฮาก็ค่อยเฮ็ดมือเบาๆล้างขูดขามันออกแล้วก็แช่น้ำ ล้างดีๆบัดนี้เฮาก็ จั่งนำไปนึ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องขั้นตอนล้างไล่เป็นบ่ได้ถ่ายว่ามันมืดพี่น้อง มันคามบ่เห็นยุงก็หลายยายก็มาไม่เบิ่งขั้นตอนตอนหนึ่งเลยค่ะ นี่วิธีหนึ่งเบิ่งนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะล้างแล้วเรียบร้อยเบิด ยายก็มาแพ็คใส่ถุง เปิดปากถุงเด้อพี่น้องอย่ามามัดถุง แล้วก็เอามานึ่งใส่ซึ่ง ประมาณจักยี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง ก็ปิดแก๊สแล้วก็ให้มันเย็น มันเย็นแล้วยามมื้อเช้ามาคือว่า ถ้าเราเฮ็ดค่ำคือยายยายก็สิยามมื้อเช้ายายจั่งสิเอาใส่ช่องฟรีซ ก่อนสิใส่เราก็เอายางมัดพี่น้องก็ซ้อนถุงอีกถุงหนึ่ง ซ้อนถุงแล้วก็เอายางมัดแล้วก็เข้าฟรีซพี่น้อง มามาเบิ่งตอนมันสุกเด้อค่ะบัดนี้ นี่สุกแล้วค่ะพี่น้องนี่ สุกแล้วค่ะยี่สิบนาทีพอดีค่ะ บัดนี้รอให้มันเย็นค่ะพี่น้องถ้าเราเฮ็ดค่ำมันก็ต้องมื้ออื่นเช้าเราจั่งเอาออกรอให้มันเย็นแล้วก็ไปเข้าฟรีซ นี่ค่ะ เป็นนั่น วิธีการออมถนอมถนอมอาหารถนอม กับข้าวนี่แหละพี่น้อง ไว้กินเวลามันบ่มีเพราะว่ามันมีปีละเทื่อเนาะค่ะเห็ดนี่เห็ดป่าสิออกปีละเทื่อ เราก็เอาไว้กินเวลามันบ่มีถนอมอาหารพี่น้อง อยู่ได้เป็นปีปีสองปีก็ยังกินได้พี่น้องของยายอันไว้ในตู้เย็นยายยังแต่สองปีแล้วก็ยังอยู่ก็ยังแซ่บคือเก่าค่ะ นี่มาไปเด้อค่ะเด้อเฮ็ดคือยายเด้อลองเบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน หาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ